คริสต์มาสอีฟไง
อ่า
คุณอยากขออะไรผมให้หมดอะ
จริงวะเนี่ย เฮ้ยเอาไงดีขอประชุมสักหนึ่งชั่วโมงได้ไหม
ไว้
ล้อเล่นไม่ขอให้คุณอยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว
ไม่ขอให้ผมอยู่นี่แล้วให้ทุกคนอยู่ในนี้ด้ว
ใช่ครับผม
ย นี่เป็นช่วงเวลาที่สุดแสนพิเศษจริง
ใช่ครับดีใจนะครับเอาตรงๆดีใจมากที่แบบเหมือนกับได้โชว์วันนี้นะครับผมเพราะว่า
ๆใช่ครับ
คือก็เหมือนกับอยากมาให้ของขวัญทุกคนจริงๆครับผม
ใช่ครับผมก็ เฮ้ย ฮะ
เปล่ามันไม่ตรงมา
อ๋อ ก็ขยับมาให้มันตรงสิ
ครับผม
โอ้ยจุดศูนย์ถ่วงไม่ค่อยดีปะเนี่ย นั่นแหละ
ครับผมก็ทำไมทุกคนเงียบจังเลยอะครับ
อ๋อ คือฟังพวกผมพูดอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อทุกคนอยากทำให้ทุกคนเป็นอากาศดีครับเพราะว่าผมไม่ชินเลยอะ
อืม เมื่อเมื่อกี้เรา
โอ้ย
เอ้ย
เกรงใจพี่เขาเลยอะ
พี่เขาแบบเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่า
ครับผมก็เมื่อกี้ก็เป็นโชว์ชอบคุณอาของเราไปนะครับผม
ครับผม
โอเค เดี๋ยวต่อไป เรารีบทำเวลาก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เราเลทมาเยอะแล้วใช่ไหม
ได้ครับผมแต่จริงๆเรายังไม่หมดนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามว่าจะใครจะมาโชว์อีกครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่เนทยืนตรงนี้ก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวรีบมา
ได้ฮะอ่ะครับผมเย้วู้ว้าวว้าว
มาแล้ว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 
อ่ามาแล้วยังไม่ทันพูดเลยสักคำเลย
จริงเหรอ เอาโอ้โหแค่คุณยิ้มทุกคนก็ใจละลายหมดแล้วมั้ง
ครับผม แล้วคือพี่ๆเขาอะบอกตลอดแหละแต่คุณไม่เคยพูดเลยคุณชอบปัดทิ้งตลอดเลยนะ
เอาก็ของจริงใครเขาพูดกันอ่ะ
อ่ะอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยินอันนี้ไม่ได้ยินจริง
เออ ไม่ ถึงเวลาแล้ว
เอาถึงเวลาแล้วโอเคเดี๋ยว
ครับผม ต่อไป
ไปโชว์ไปดูโชว์พิเศษ
อุ้ย ต่อไปครับเชิญพบกับซีนิวได้เลยครับ
ครับผม เย้